สวัสดีครับอยู่ในช่อง Theycallmepete นะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิว รถบรรทุกอีกคันหนึ่งซึ่งคันนี้จะมาในธีมแดงแรงฤทธิ์นะกับเจ้า isuzu DECA คันนี้ก็คือ isuzu DECA FXZ 360 นั่นเองซึ่งหลายๆคนน่าจะคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับซึ่งรถคันนี้เนี่ย เป็นรถมาในธีมแดงแรงฤทธิ์แล้วก็มีการ paint โลโก้ทีมฟุตบอลด้วยนะครับตรงนี้นี่หลังแคปเก่งเดี๋ยวเราค่อยพาไปดูเนาะซึ่งเป็นทีมฟุตบอลที่ผมค่อนข้างชื่นชอบเหมือนกันนะ <laughs> สำหรับทีมตัวนี้คือผมเอาจริงๆผมเชียร์ทีมนี้นะผมบอกเลยนะผมประกาศเลยว่าผมชอบทีมนี้เดี๋ยวค่อยพาไปดูแล้วกัน โอเคนี่ก็จะเป็นเจ้า Deca นะ นี่มาในธีมแดงแรงฤทธิ์คือแดงทั้งหัวเลย โอเคเดี๋ยวเราลองมาดูรายละเอียดของตัว ด้านหน้าตัวรถกันก่อนเลยละกันนะ เมื่อมามอง ข้างหน้าตรงเนี่ยข้างหน้าตรงก็จะเป็นอย่างนี้นะครับก็จะมีรายละเอียดของตัวมีตัวกันชนซึ่งคันนี้เนี่ยเป็นกันชนชุบทั้งหมดเลย เห็นไหมกันชนเงาวับกันชนชุบทั้งหมดนะสำหรับกันชนตัวนี้ แล้วก็มีที่เกาะที่ติดแผ่นป้ายทะเบียนมีตะแกรงตาไฟหน้านะแล้วก็ไฟนะไฟก็เป็นไฟ isuzu LED Tech เป็นไฟตัวใหม่แล้วนะที่มีแบบ พวกแบบ Revering Switch อะไรอย่างเงี้ยคือไฟจะสว่างกว่าเดิมเยอะมากนะครับถ้าคนไหนอยากรู้ว่าไฟมันสว่างกว่าตัวเก่ามันยังไงเนี่ย ไปดูได้ที่คลิป VS เพราะว่าผมได้ VS ไฟไปเหมือนกันนะในตอนนั้น มีกรอบที่ติดแผ่นป้ายทะเบียนแล้วก็มีตรงนี้นะครับนี่ เนี่ยเป็นแป๊บอะเป็นแป๊บอยู่ตรงนี้นะ เมื่อเราเงยหน้าขึ้นมาดูข้างบนเนี่ย ข้างบนก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ก็จะมีเขียนมีโลโก้ isuzu DECA FXZ 360 กระจังหน้าเป็นกระจังหน้าชุบเดิมจากโรงงานอยู่แล้ว แล้วก็สีข้างในเนี่ยเราก็พ่นเป็นสีไทเทเนียมเข้าไปนะครับผม นี่เป็นสีไทเทเนียมนะ แล้วก็ ชายล่างแก้มข้างเนี่ยก็จะเป็นแบบเงาเหมือนกัน นี่ก็เป็นแบบเงาเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีการติดแผ่นสะท้อนแสงใช่ไหม ใช่นะครับ ติดแผ่นสะท้อนแสงสีเหลืองเพื่อให้มันตัดเฉดสีกับสีแดงของตัวรถนะ นี่ อันนี้เป็นติ๊กเกอร์แผ่นสะท้อนแสงนะครับสำหรับ A เหลืองๆตรงนี้ เพื่อให้มันตัดเฉดกันก็มันก็ดูแบบตัดเฉดเหมือนกันนะ แล้วก็ ที่ปัดน้ำฝนเนี่ยเป็นที่ปัดน้ำฝนแบบใบมีดดาบนะ แล้วก็มีตรงนี้ นี่ใต้ที่ปัดน้ำฝนก็เป็นแบบเงา ขากระจกกรอบกระจกชุบโครเมียมเหมือนเดิมนะครับ ทั้งสองฝั่งมีติดเสาธงพร้อมริบบิ้น แล้วก็มีสติกเกอร์ของลูกค้าอยู่ข้างบนนะ นี่คันนี้มีทั้งสติกเกอร์มีทั้งป้ายไม้ครบเลยนะครับสำหรับคันนี้ เมื่อเรามามองดูของด้านข้างเนี่ย ด้านข้างคนไหนผมว่าคนไหนเชียร์ทีมฟุตบอลเนี่ย น่าจะรู้จักกับโลโก้อันนี้เป็นอย่างดีนะครับสำหรับโลโก้หงส์อันนี้ก็คือ ลิเวอร์พูลนั่นเอง ซึ่งผมเชียร์ทีมลิเวอร์พูลอยู่แล้วนะ ก็นี่นะ แต่เป็นสายเชียร์ทีมลิเวอร์พูลเป็นสายเชียร์บอลแต่ไม่ได้ดูบอลอ่ะ <laughs> คือไม่ได้ดูบอลดูตอนคะแนนมันออกมาแล้วว่าแบบผลยังไงนะ เพราะว่า <laughs> ดูไม่ไหวจริงๆ มันตอนนั้นเวลามันฉายมันชอบฉายดึกอ่ะ ผมดูไม่ไหวนะ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ด้านข้างก็ เป็นปกติเลย ก็เป็นบ้องบันไดสแตนเลสพร้อมติด มีไฟส่องสว่างอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็น กระทะล้อนะครับ กระทะล้อก็เป็นกระทะล้อชุบโครเมียมพร้อมดุมสีแดงเหมือนเดิม ยางที่คันนี้มาให้ติดมาให้กับโรงงานเนี่ยก็จะเป็นยางยี่ห้อ Bridgestone รุ่น Ecopia R159 ขนาดหน้ายาง 295/80 R 22.5 นะสำหรับสเปคยางคันนี้ เมื่อเรามามองด้านข้างเห็นนะด้านข้างก็จะเป็นอย่างนี้เลย นี่มีติ๊กเกอร์ Euro 3 FXZ เนาะอันนี้ติ๊กเกอร์นี่เราติดใหม่ครบนะครับ เพราะว่าตอนพ่นสีนี่เราถอดติ๊กเกอร์พวกนี้ออกทั้งหมดนะ ก็สังเกตว่าของเราจะไม่มีสีขาวใช่ไหมเพราะเราถอดออกหมดแล้วก็ติดใหม่หมดนะสำหรับคันนี้เราติดทั้งคันนั่นเอง ตรงนี้ก็จะเป็นมือเปิดประตูเป็นมือเปิดประตูนี่เป็นแบบกรอบเงานะ คิ้วใต้กระจกก็เป็นแบบเงา คิ้วกระจกนะครับผมกันสาดก็เป็นแบบเงา หมวกก็ติดสแตนเลสเข้าไปนะครับ ตรงนี้ตะกร้านี่เป็นตะกร้าสแตนเลสนะสำหรับคันนี้ โอเค งั้นเดี๋ยวเราลองมาดูรายละเอียดของตัวกระบะกันก่อนเลยละกัน กระบะคันนี้นะ ก็จะเป็นกระบะสเปคที่มาตรฐานเลยของรถวิ่งข้าวอยู่แล้วเนาะ วิ่งพืชผลทางการเกษตรเนี่ย มาตรฐานของอู่เรานะ ก็คือยาวอยู่ที่6เมตร30 กว้าง2เมตร50 สูง2เมตร25นะสำหรับสเปคกระบะตัวนี้ และกระบะตัวนี้เนี่ยเป็นกระบะ สีปีเนียม สีปีเนียมก็จะเป็นสีแบบนี้มันจะเป็นสีเงินเงินปกติถ้าเราคุ้นๆกันจะเป็นสีขาวใช่ไหม คันนี้ก็จะเป็นสีปีเนียมนะ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้เลย เมื่อเรามามองดูฝั่งนี้เนี่ยด้านข้างถังน้ำมันก็เป็นถังน้ำมันอลูมิเนียมนะครับขนาดความจุอยู่ที่400 ลิตร พร้อมติดตะแกรงกันข้างแบบสแตนเลสเข้าไปก็จะเป็นอย่างนี้เลย อันนี้ถังน้ำมันไฮดรอลิกนะครับ แล้วก็ไฟข้างรถเป็นไฟแบบธรรมดานะเป็นหลอดแบบหลอดธรรมดานั่นเอง บังโคลนรถเป็นบังโคลนอลูมิเนียมนะอลูมิเนียมหมดเลยนะทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับสำหรับรถคันนี้ นี่ เมื่อเรามามองก็จะเป็นอย่างนี้เลย เอาจริงสีปีเนียมมันก็สวยไปอีกแบบนะเพราะว่ามัน ยังไงอะคือปกติเราอะจะค่อยปกติผมจะเวลารถอย่างเงี้ยผมจะคุ้นกับสีขาวพอมาสีปีเนียมมันก็สวยเหมือนกันนะเพราะว่า เอาจริงผมก็ไม่ค่อยเห็นเหมือนกันคือมันมีแหละแต่มันมีไม่เยอะนะ นี่ แต่ผมอะชอบไอ้นี่มากเลยชอบโลโก้เพราะตอนที่ พ่อผมบอกมาว่ามีรถเข้ามาตอนนั้นนะตอนช่วงประมาณเดือนสิงหากันยาเนี่ยมีรถเข้ามาแล้วรู้ว่าเป็นรถ มีหลังเก๋งเนี่ยมีการพ่นโลโก้ลิเวอร์พูลนะครับลูกค้าบอกมาเลยนะว่าต้องพ่นอย่างนี้ผมเลยก็ ชอบเลยตื่นเต้นเพราะว่าตอนนั้นเอาสารภาพเลยคือผมมาเชียร์ทีมบอลลิเวอร์พูลอยู่แล้วแล้วเจออย่างเงี้ย มันก็ยิ่งชอบเข้าไปใหญ่นะครับสำหรับรถคันนี้ นี่ ก็เป็นรถน่าจะเป็นรถคันแรกของอู่ด้วยในผมเล่า story นิดนึงว่าคันนี้เป็นรถคันแรกของอู่ด้วยที่ มีการออกแบบใน อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะอย่างอันนี้ออกแบบใน iPad ผมเองนะครับสำหรับรถคันนี้เนี่ยพวกลายอะไรอย่างนี้เราก็ไปดูมานะครับเพราะว่าลูกค้าเขาแบบ มีลายที่เขาชอบอยู่แล้วนะครับเราเลยก็มานี่ก็ออกแบบเกือบทั้งคัน เดี๋ยวเด้งภาพ render แล้วกันนี่ story เอา story นิดนึง นะก็จะเป็นรถคันนี้คันแรกเลยที่ออกแบบใน iPad นะสำหรับรถคันนี้ ส่วนคันที่2นี่คลิปนานมากกว่าจะได้เห็นปีหน้าคันที่2อ่ะเดี๋ยว ผม spoil ให้แล้วกันไอ้คันที่2เนี่ยที่ออกแบบด้วย iPad นะจะเป็นรถหัวลากสีเขียวคันนั้นนะออกแบบ iPad คันที่2นี่ก็จะเป็นอย่างนี้เลย แล้วก็ เรามาดูตัวพ่วงนะตัวพ่วงก็จะเป็นตัวพ่วงธีมแดงแรงฤทธิ์เหมือนกันนะครับ ตัวพ่วงนี่สเปคก็มาตรฐานอยู่แล้วก็คือความยาวอยู่ที่7เมตรกว้าง2เมตร50สูง2เมตร25เนาะสเปคมาตรฐานสำหรับ รถอู่เราเพราะอู่เราส่วนใหญ่สเปคที่วิ่งเข้ากันส่วนใหญ่ก็จะเป็นสเปคนี้แหละ นะก็จะเป็นคุมธีมเป็นสีพรีเมียมเหมือนกันเป็นสีแดงนะ นี่นะครับ เมื่อเรามามองก็จะเป็นอย่างนี้เลย คันนี้เนี่ยตัว กระทะล้อนะกระทะล้อก็เป็นกระทะล้ออันนี้ก็เป็นกระทะล้ออลูมิเนียมนะครับถ้าเป็นตัวแม่เนี่ยจะเป็นชุบโครเมียมใช่ไหม อันนี้ก็จะเป็นกระทะล้ออลูมิเนียมเพื่อให้รถมันน้ำหนักเบามากยิ่งขึ้นแล้วก็ระบบเบรกของตัวพ่วงเนี่ยตัวพ่วงมีระบบเบรกแบบ ABS ด้วยนะก็อันนี้ลูกค้าสั่งแยกมานะครับว่าให้ติดระบบเบรก ABS ให้เขาด้วยเขาเลยก็ติดนะครับสำหรับรถคันนี้ ยางรถเนี่ยก็เป็นยาง Firestone รุ่น FS 555 ขนาดหน้ายางอยู่ที่ 11R 22.5 นั่นเองเนาะสำหรับสเปคยางของคันนี้ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้เลย อันนี้กันข้างก็เป็นกันข้างสแตนเลสนะ ไฟก็เป็นไฟแบบธรรมดาเหมือนเดิมบังโคลนเป็นบังโคลนอลูมิเนียมทั้งคันนะครับสำหรับตัวพ่วง นี่ ตัวพ่วงเป็นบังโคลนอลูมิเนียมทั้งคันก็คือคันนี้น้ำหนักเบาแน่นอนนะเพราะว่ากระทะล้อก็เป็นอลูมิเนียมก็น้ำหนักเบาอยู่แล้วบังโคลนอลูมิเนียมอีกโอ้โหยิ่งเบาเข้าไปใหญ่เลยนะครับสำหรับรถคันนี้ คันนี้นี่ตัวพ่วงนี่ถือว่าสเปคนี่เป็นรุ่นท็อปสุดแล้วว่าระบบเบรกตัวพ่วงเป็นแบบ ABS ด้วยนะ คลิปคันนี้นี่ลงแบบนี่นิดนึงนะเพราะผมอยากอันนี้ผมอยากดันให้ลงก่อนนะครับสำหรับรถคันนี้เดี๋ยวผมให้ดูวันถ่ายทำเลยอะ วันที่ผมถ่ายทำวันนี้เนี่ยเป็นวันที่18พฤศจิกายนนะ ปีนี้นั่นเองซึ่ง คลิปต้องลงให้ทัน คลิปต้องลงวันจันทร์ที่จะถึงนี้ ก็ วันจันทร์กับวันพุธที่จะถึงนี้นะครับน่าจะเป็นวันที่เท่าไหร่20กว่าๆนะเพราะว่าเราอยากดันให้มันลงก่อนตัวแม่ก็เป็นอย่างนี้เลย นี่ เดี๋ยวเราให้ดู อันนี้ก็เป็นพวกกรอบนะกรอบไฟเบรกไฟเลี้ยวเนี่ยเป็นสแตนเลสอันนี้กรอบเป็นสแตนเลสนะไฟเบรกไฟเลี้ยวเป็น ไฟแบบ LED ไฟถอยหลัง LED พร้อมติดกรอบแผ่นป้ายทะเบียนตรงนี้ เดี๋ยวเราลองพาไปดูด้านหลังของตัวพ่วงแล้วกันนะหลังจากเราดูหลังตัวแม่เสร็จแล้ว เมื่อเรามามองดูข้างหลังของตัวแม่เนี่ยตัวแม่ก็จะเป็นอย่างนี้เลย นี่ข้างเอ้ยไม่ใช่ตัวแม่ตัวลูก <laughs> นี่นะครับ หลังตัวลูกก็จะเป็นอย่างนี้เลย เมื่อเรามามองข้างหลังเห็นนะก็จะมีไฟเบรกไฟเลี้ยวไฟถอยหลังเป็นแบบ LED แล้วก็อย่างนี้นะครับมีบังฝุ่นครบ มีกรอบที่ติดแผ่นป้ายทะเบียนข้างในพร้อมมีไฟส่องสว่างโลโก้อุทวัชชัยตรงนี้แล้วก็รถมีการเขียนข้างหลังรถพ่วงนะ นี่เลย เมื่อเรามองด้านข้างอีกด้านหนึ่งเนี่ย ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนี่ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ กล่องเก็บของรางเครื่องมือก็จะเป็นอย่างนี้นะ อันนี้มีติดยางอะไหล่นะครับยางอะไหล่ถอดจากตัวแม่นั่นเองเนาะ นี่ เป็นตัวแม่มามองอย่างนี้ นี่นะครับ เรามามองแบบ มองอีกรอบหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นกันข้างกันข้างก็เป็นกันข้างสแตนเลสนะกันข้างถังลม กล่องเก็บพวกเครื่องมือแล้วก็ที่เก็บแบตเตอรี่อยู่ตรงนี้นะสำหรับตรงนี้ LFC Liverpool นั่นเอง นี่นะครับด้านข้างเมื่อเรามามองอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะสำหรับรถคันนี้ งั้นเราขอขึ้นไปดูบนภายในรถกันเลยดีกว่านะว่าภายในรถนี่เป็นยังไงกันบ้างนะ ซึ่งรถทุกคันผมขึ้นไปดูในรถหมดภายในรถหมดทุกคันอยู่แล้วแหละนะครับ นี่ซึ่งรถคันนี้เนี่ยตอนเดี๋ยวผมเล่าวินาทีแล้วกันคือตอนที่ ออกแบบเนี่ย ยังไม่เล่าดีกว่าเดี๋ยวค่อยไปเล่าตอน ซีซั่นที่เรา อันนี้ผม spoil เลยเร็วๆนี้จะมีซีซั่นหนึ่งที่เล่า ประวัติรถไม่ใช่ประวัติรถอะไรเล่าเรื่องราวรถนะครับแบบ นับยังไงเหมือนสมมุติว่าผมนับปี50ใช่ไหม50 51 52 53 54 55อย่างเงี้ยผมจะนับประมาณ5ปีนะครับ6ปีสิอย่างนั้น ต้องนับตั้งแต่51 50ถึง54นะครับ5ปี แบบจะเล่าเรื่องราวรถเนี่ยนะ50 51 52 53 54ใช่5ปีถูกแล้วนะครับก็คือเราจะมาเล่าเรื่องราวประวัติรถกันว่ารถในบรรทุกที่เราทำในแต่ละยุคเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะตั้งแต่ ยุครุ่นแรกเลยคือรุ่นอากงผมเนี่ยจนถึงรุ่นปัจจุบันคือรุ่นพ่อผมเนี่ยเราจะมีการเล่าประวัตินะว่าแบบรถบรรทุกเนี่ยเราจะไม่ได้เจาะแล้วครับว่ารถอะไรยังไงแต่เราจะเจาะว่ารถเนี่ย สไตล์การแต่งในสมัยนั้นเนี่ยเราแต่งอะไรไปบ้างอันนี้ spoil นะผมบอกเลยคลิปได้เห็นเร็วๆนี้แน่นอนนะซึ่งเดี๋ยวคันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมไปเล่าในนั้นดีกว่า นะตอนที่ถึงครบถึงคันนี้พอดี โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ย เราลืมไปดูภายในก่อนภายในเป็นอย่างนี้นะครับผมนี่ภายใน อันนี้ก็จะเป็นพวกเรือนไมล์ใช่ถูกไม่ใช่เรือนไมล์คอนโซลก็จะเป็นอย่างนี้เลย นี่มีวิทยุนะครับอันนี้กดเปิดไฟฉุกเฉินได้ นะ อันนี้มีพวกแบบไฟหรี่พ่วงล็อกหางเป็นสวิตช์อย่างนี้ เมื่อเรามามองด้านก็เป็นอย่างนี้นะครับเกียร์นี่ก็เป็นเกียร์ที่หลายๆคนคุ้นเคยอยู่แล้วคือเกียร์ ZF เนาะรุ่น 9S-13 ถึง 5TO เป็นเกียร์8 speed นะครับเกียร์ตบของ Isuzu นั่นเอง เบาะนั่งแบบ3ที่นั่งนั่นเองนะครับมีเบาะนอนอยู่ข้างหลังด้วยตามปกติถ้าเป็นตัวใหม่ก็จะมีไฟส่องสว่างตรงนี้ นี่นะครับ โอเค ถ้าคนไหนเนี่ยสนใจอยากจะต่อรถบรรทุกนะไม่ว่าจะเป็นรถดัมไม่ดัมรถเทรลเลอร์รถพื้นเรียบรถหัวลากเอารถมาเพิ่มคานนำรถเก่ามาทำใหม่อู่เรารับทำหมดนะอย่างคันนี้เนี่ยก็เป็นรถใหม่ออกห้างมาต่อกระบะนะครับต่อแม่ลูกมาทำเป็นรถบรรทุกพืชผลทางการเกษตรดัมนะคันนี้เป็นรถดัมซึ่งมันสเปคปกติอยู่แล้วว่ารถข้าวต้องดัมอยู่แล้วนะ นี่นะครับ ถ้าคนไหนสนใจนะก็สามารถติดต่อได้เลยที่แฟนเพจ Facebook หจก.อู่ธวัชชัยการช่าง 1997 หรือโทรมาก็ได้นะครับ ที่เบอร์โทรที่ให้ตอนจบคลิปนะ เพราะเบอร์โทรเนี่ยก็จะมีคนคอยตอบ ถ้าเป็นเพจก็จะมีคนคอยตอบเหมือนกันนะครับผม นี่สำหรับคลิปนี้เนี่ย ผมต้องขอตัวลาไปก่อน อันนี้เห็น เมื่อวานคุยกับเจ้าของรถ เจ้าของรถเขามีนี่ด้วยนะครับ เขาบอกว่าเป็น FC ผมดูใน YouTube ก็ขอบคุณมากๆนะ เพราะว่าเมื่อวานผมก็ขอบคุณเขาแล้วแหละ ก็วันนี้ขอบคุณอีกรอบหนึ่งแล้วกัน เพราะว่าผมเชื่อว่าพี่น่าจะดูคลิปนี้อยู่ <laughs> นะครับ นี่คลิปนี้นี่จัดลงให้ก่อนเลย เพราะว่านี่แบบที่แบบผมชอบแบบสุด คือตอนแรกรถบรรทุกทุกคันอ่ะ อันนี้ยอมรับว่าผมชอบทุกคันอยู่แล้ว อันนี้ผมพูดก่อนนะ ผมชอบทุกคันอยู่แล้ว แต่แค่คันนี้ มันมีทีมฟุตบอลและทีมเนี้ยคือลิเวอร์พูลอ่ะผมเคยคิดมันตั้งแต่ 4-5 ปีแล้วตั้งแต่เด็กแล้วว่าแบบรถบรรทุกอ่ะอยากให้ในอู่อ่ะมีลูกค้าเจ้าหนึ่งอ่ะ paint ลายลิเวอร์พูลอ่ะไว้ตรงไหนก็ได้ แต่ขอให้มีลายลิเวอร์พูลเพราะว่าในอดีตเราเคยมีแมนยูแล้วไง <laughs> โอ้โหทีมแบบคู่กัดกันเลยในอดีตเราเคยมีนะ แล้วก็เฮ้ยทำไมมันไม่มีลิเวอร์พูลแต่แบบถ้ามีลูกเลยแบบตอนนั้นเลยแบบนั่งเลยว่าอุ้ยถ้ามีลายลิเวอร์พูลก็ดีนะที่ลูกค้าแบบออเดอร์มาคันนี้ก็มานะครับเนี่ยก็ค่อนข้างตื่นเต้นและชอบแบบชอบเลยเพราะผมเป็นคนชอบลิเวอร์พูลอยู่แล้วนะ โอเค คลิปนี้ยาวแล้วไปแล้วบ๊ายบาย see you again next time.